ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ สิพาเด็กน้อยไปหาขุดปูนะครับเนาะ มันสิได้บ่วู้เนี่ยแห้งแห้งครับ แถวนี้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะขุดปูเป็นแบบใด กับปูมันอยู่แบบใดนะครับเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันครับ ครับเดี๋ยวสิพาเด็กน้อยลงไปขุดปูนะครับเนาะโอ้ย่างไปเทละคนป้าย่างกายไป สวัสดีจ้าเด้อ
คำที่เธอนั้น
น้องอุ้มสวัสดีจ้า เอาเว้านำ โอ้เด็กหน่อยกำลังเขินอยู่
จากตัวจริง
สวัสดีครับตัว
รีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตา
ลองไปเบิ่งเนาะครับเนาะ พูดแล้วครับแดดๆพูดละ
จากลา
เราจะไปขุดทางไหนเข้าไปเบิ่งเลย
โซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน
ไปกันเลย เรากำลังจะเดินทางไป ขุดปูเนาะ เราไปหาให้ที่มันเคยมีกันครับ ดีพอดีอาจจะได้กบพร้อม มามามาเลยมา เร็วลงมา มาหาเบิ่งดูหูปูเป็นไงนี่ เออ เอาลองหาลองหาเบิ่ง หาหูปูเบิ่งมันเป็นไง หาหาหูปูห่วย หาหูปู เอาหาไม่อีน่ะก็ได้ เร็ว หาหูปูกันเด้อ โอ้มันแห้งคักเนาะครับเนาะ ดิน ปูก็บ่ใครมีแล้ว เหมือนบ่ใครมีแล้วตอนนี้อาจสิบ่มีเลยก็ได้ครับตอน แต่ก่อนเนี่ยหลายครับ
เห็นบ่พ่อ เห็นบ่ หาหูใดหูใดก็บ่มีเด้อบัดนี้
ปู เรื่องยานเปลี่ยน <laughs> ปล่อยเด็กน้อยไปนะครับไปเด็กน้อยไปขุด มันส่งสิบ่มีดอกปล่อยมันไปขุดก่อนหากัน เบิ่งงัวนะครับเนาะโอ้หลาย งัวเพิ่นหลายอีหลี เบิ่งครับกับความผิดหวัง มาหาอยู่หาชั่วโมงแล้วบ่ได้เลยครับ
ยาง
เบิ่ง
ครับ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งดูว่างเปล่าวะ โอ้พบกับความว่างเปล่า พบกับความผิดหวังครับ
ไม่ได้อาหารว่างแล้ว
ไปกลับ <laughs> กลับครับกลับ บ่ได้หยังดอกมื้อนี้ หาอีหู้อีปูก็บ่พอ บ่เห็น ยัง
เนี่ย คนนอนนี่ น้องเฮ็ดหยัง ฉันเฮ็ดหยัง คุณ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่เย็นดี
กด Subscribe หรือว่าติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ลม เย็นนี่
ก็ สวัสดีครับ
รถ